สวัสดีค่ะ มีความกังวลมาก ได้งานที่ใหม่ ตำแหน่งสูงด้วย ผู้จัดการผู้บริหาร ความคาดหวังเขาก็เยอะ แต่ตัวเรามีความกังวลสุดๆเลย ไม่รู้จะทำงานนั้นได้หรือเปล่า เป็นธรรมดาของคนที่จะไปเริ่มงานใหม่ แล้วไม่มั่นใจตัวเอง ครูก็เป็นไม่ใช่แค่ว่าคุณเป็น เดี๋ยวครูจะแชร์เทคนิคคุณว่าครูหายตรงนั้นได้ไง รู้ไหมครูมองหน้าคนที่ครูรัก เฮ้ย โอกาสมันมาถึงหน้าฉันแล้วเนี่ย แล้วทำไมฉันไม่โชว์ฝีมือ แล้วถ้าฉันทำได้ คนที่ได้ประโยชน์จากฉันมีอีกมากมาย เฮ้ย เงินเดือนฉันเพิ่ม ตำแหน่งฉันได้ พ่อแม่ลูกสามีคนที่อยู่ข้างหลังฉันก็ได้ประโยชน์จากฉันด้วย จริงๆ แต่ก่อนครูก็ไม่ได้คิดคมขนาดนี้หรอก อ่านเยอะฟังเยอะมันช่วยได้ แต่ตอนนั้นครูคิดแค่ว่า เฮ้ย คนข้างหลังครูเนี่ย ถ้าเกิดครูไม่ทำแบบเนี้ย เขาจะอยู่กันยังไง เขาจะเอาอะไรกิน ถ้าฉันมัวแต่กังวล มัวแต่ท้อ มันไม่ช่วยอะไรเลย อ่ะ ครูคิดตรงนั้นได้ ครูก็ลุย ลุยด้วยความกังวลงั้นแหละ แต่ก็มีอีกร่างนึงคิดว่า เฮ้ย ถ้าฉันโฟกัสและมุ่งมั่นอะยังไงมันก็ได้ มันไม่เกินความสามารถฉัน แต่อีกใจก็คิดว่า เฮ้ย แล้วถ้าฉันทำผลงานไม่เข้าตา เขาไม่เอาฉันออกเหรอวะ ก็คิดในแบบนั้นอะคุณรู้ไหมหัวจะปวดตายตอนนั้น แต่มันมีสองอย่างที่มันหนุนครู คือคนที่ครูรัก กับเป้าหมายที่ครูตั้ง ครูอยากเป็นระดับ top มานานและอยากเป็น head มานาน แต่ครูยังไม่ได้ขึ้น มาที่นี่ครูได้ขึ้น เอาวะ show must go on สิ มันไม่มีอะไรจะเสีย ครูก็ลุยเลย แล้วครูไปเริ่มงานที่นั่นใหม่ๆนะ ครูไม่ได้บ้าคลั่งทำทุกอย่างให้มัน perfect แต่แรกนะ ครูเริ่มทีละหน่อย เริ่มทีละจุด จากการที่ครูเข้าไปแรกๆ ครูอ่านคู่มือทำงาน แล้วครูก็ดูน้องๆเขาทำงาน แล้วครูก็ถามคนที่ครูจะปรึกษาได้ เฮ้ย ว่างานเนี้ยธุรกิจเป็นยังไง นู่นนี่นี่นั้นเป็นยังไง มันเคยมีจดบอร์ดมาแบบไหน ครูก็ถาม แล้วครูก็เริ่มทีละหน่อย การที่ครูเริ่มอ่ะ พอสิ้นเดือนใช่ปะ ครูก็จะมี report คนที่สูงกว่าครูว่า เดือนนี้ฉันทำอะไรให้กับบริษัทบ้าง คุณอย่าหลุดตรงนี้เด็ดขาด คุณต้อง report ให้เขารู้ คุณทำอะไรบ้าง เดือนละอย่างก็ยังดี อย่างที่ครูเข้าไปอ่ะ ครูก็ไปดูอ่ะ ครูเห็นเวลาน้องๆส่งเมลหาซัพพลายเออร์ มันไม่มีเอกสารอะไร มันไม่มีหลักฐานใดๆว่าซัพพลายเออร์เขาตอบรับ ครูก็ไปทำเอกสารตัวนั้นขึ้นมา ใบตอบรับคำสั่งซื้อ แล้วก็ให้น้องๆส่งไปพร้อมกับอีเมล ไอ้ฟอร์มเนี้ยมันอยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างด้วย ถ้าคุณได้เรียนคุณเอาไปต่อยอดได้เลย มันใช้ได้ 100% อ่ะ ครูทำเสร็จ แล้วพอสิ้นเดือนครูก็รายงานเขาว่าเดือนนี้ฉันทำเรื่องนี้ออกไป แล้วพอเดือนหน้าครูก็มาดูใหม่อ่ะครูลองดูแล้วเฮ้ยมันน่าจะเปลี่ยนแปลงระบบงานนะอ่ะก็ลองเปลี่ยนก็ลองคุยกับน้องๆดูเพราะเราเป็นหัวหน้าเรามีสิทธิ์ที่เราจะคุยที่เราจะพูดเพราะคนที่อยู่เบื้องบนให้อำนาจเรามาแล้วเพราะเขาอยากได้คนที่ไปวางระบบเขาอยากได้คนไปปัดกวาดเช็ดถูแผนกนั้นให้มันดีขึ้นมาให้มันมีระบบขึ้นมาอ่ะครูก็คุยกับน้องเฮ้ยลองทำแบบนี้แบบนั้นไหม แน่นอนน้องๆมันแอนตี้แต่มันก็ต้องฟังเราครูบอกว่าลองดูสัก3เดือนถ้ามันไม่ work ค่อยกลับมาทำใหม่ครูก็บอกว่าเปลี่ยนคนนี้ทำแบบนั้นคนนี้ทำแบบนี้คนนี้ทำแบบนั้นตอนสิ้นเดือนครูก็รายงานให้เขาทราบว่าครูทำแบบนี้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วพอทดลองทำไปมันไม่ work กับงานแบบนั้นครูก็กลับมาทำเหมือนเดิมแล้วครูก็บอกเขาว่าลองแล้วมันไม่ work แบบนี้โอเคกว่าแต่ว่าหนูจะรัดกุมในจุดนี้เข้าไป มันก็มีในเหตุนั้นคุณรู้ไหมว่าเขาเห็นคุณแบบเนี้ยเขาเห็นความตั้งใจคุณแบบเนี้ยเขาให้คุณผ่านโปรได้ง่ายๆเลยเขารู้ว่าคุณตั้งใจที่จะไปพัฒนาในบริษัทเขายังไงเขาก็เอาคุณไว้ แล้วครูมองย้อนกลับไปตอนนั้นนะความกังวลครูไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะมันช่วยดึงครูลงมากกว่ามีแต่ความมั่นใจมีแต่ความมีไฟมีแต่ความกระตือรือร้นที่มันจะช่วยครูคือใครไม่อยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นมันไม่รู้ไงมันมีความกังวลคิดว่าเฮ้ยกูจะทำได้ไหมมันจะไปรอดหรือเปล่าวะเฮ้ยแล้วฝีมือฉันมันถึงไหมอะไรอย่างเงี้ยมันคิดอย่างเงี้ยตอนนี้คุณโชคดีถ้าคุณทำจัดซื้ออยู่เครื่องมือคุณมีคุณลงเรียนเลยคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างอันดับแรกนะคุณต้องเรียนเลยไม่ว่าจะเป็นระดับล่างหรือระดับ top คุณต้องเรียนเพราะคอร์สนั้นมันเป็นฐานครูสอนตั้งแต่พื้นฐานยัน top ของจัดซื้อทั้งระดับลูกน้องและผู้จัดการต้องได้เรียนมันจะเป็นระบบงานจัดซื้อที่มันถูกหลักควรจะเป็นแค่คุณได้เอกสารได้โฟในนั้นไปคุณคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วในนั้นคุณยังบอกวิธีทำวิธีคิดให้คุณด้วยคนที่ทำจัดซื้อมาเป็น 10-20 ปียังไม่รู้ครอบคลุมเท่าโฟนั้นเลยครูการันตีไม่รู้เท่าครอบคลุมเท่าโฟนั้นเพราะครูผ่านมาแล้วไม่รู้กี่บริษัทจัดซื้อก็รู้อยู่แค่นั้นการที่ครูใฝ่รู้เข้าไปอบรมเข้ามาทดลองเข้ามาทำกับตัวเองมันก็ได้รู้เพิ่มได้ทำเพิ่มแล้วบริษัทบางบริษัทมี ISO จะเข้าตลาดหลักทรัพย์โอ้โหโฟทุกอย่างมันถูกหลักในนั้นอยู่แล้วถ้าคุณมีโอกาสขอให้คุณเรียนแล้วคุณจะโลกสว่างตรงนั้นแล้วคุณจะมั่นใจในตัวเองในการไปทำหน้าที่ใหม่อีกบริษัทนึงครู confirm แล้วบางคนเรียนคอร์สครูไปนะมีความอุ่นใจมากโหมีครูอยู่ข้างทำให้เขามีไฟทำให้เขากระตือรือร้นทำให้เขารู้สึกสบายใจ happy ขึ้นมาได้คอร์สครูไม่ใช่แค่ว่าทำให้คุณเก่งขึ้นนะคอร์สครูทำให้คุณสบายใจขึ้นด้วยมีครูอยู่ข้างๆคือถ้ามีปัญหาหรือว่าเจออะไรในงาน inbox หรือโทรหาครูครูจะหาคำตอบช่วยคุณแก้ไขในตรงนั้น ยังไงก็เรียนรู้อย่างที่ครูบอก แล้วใจคุณเนี่ยต้องหนักแน่นต้องมั่นคง คือความกังวลไม่ได้ช่วยอะไรคุณ มันอาจจะคิดแวบเข้ามาได้ แต่ขอให้คุณตัดมันไปเลย เอาความมั่นใจไปใส่แทน คุณเก่งอยู่แล้ว แค่คุณยังไม่รู้แค่นั้นเอง ตอนนี้คุณมีเครื่องไม้เครื่องมือครบแล้ว สู้กับใครได้ไม่ยาก จริงๆ สู้คนอื่นก็ไม่เท่าสู้กับตัวเองนะ สู้ใจตัวเองเนี่ย ถ้าคุณมีความเชื่อมั่น มีความหนักแน่น มีความมั่นคงเชื่อในตัวเองว่าทำอะไรก็สำเร็จ คุณก็ทำอะไรสำเร็จ คุณจะเป็นไปอย่างที่คุณคิดและคุณพูด ครูบอกเลย คุณบอกตัวเองไว้เลยว่าคุณเก่งที่สุด คุณทำได้ทุกอย่าง คนอื่นเขาทำได้ ทำไมคุณจะทำไม่ได้ ครูยังทำได้ คุณก็ทำได้ เพราะครูก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง คนอื่นที่คุณมองว่าเก่ง เขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน เขาทำได้ คุณก็ทำได้ ไม่มีอะไรเกินความสามารถที่คุณจะเอื้อมไปถึง ครูเป็นกำลังใจให้ ครูสนับสนุน ขอให้คุณผ่านจุดนี้ไปได้ ขอให้ใจคุณหนักแน่นและมั่นคง คุณไม่มีอะไรจะเสีย เกิดมาก็ตัวเปล่า ตายไปก็ตัวเปล่า คุณดึงศักยภาพมาให้เต็มที่ คุณลองสักตั้งสิ มันได้ผลเกินคาด ครูการันตีให้คุณคิดแบบนี้ไปเลย ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆ ครูจะบอกคุณเสมอ เพราะสิ่งนี้มันดีกับคุณจริงๆ ครูจะบอกคุณเสมอว่ามันดีมากๆ แล้วก็ขอให้คุณดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จากใจ Kruthanya ค่ะ